มันยอดเพิ่น
ยอดเพิ่น เออ
เกือบ
จะแตะเอามาเป็นปุ่มคันนี้นะคะ
แม่นครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้บืนภูครับ
มาหาหยังมื้อนี้
หาเก็บผักหวาน แต่ก็ยังแห้งแล้งคือเก่าเนาะ
แห้งแล้งค่ะ 2 เดือนเต็มๆ แล้วค่ะ ไม่ได้ฝนเนาะ
แม่น ยอดใหญ่กกนี่นะ มาเบิ่งกกนี้เนาะ
ยอดใหญ่
ยอดใหญ่คักเบิ่ง บ่ได้มาหลายมื้อแล้วภูนี้ ยอดมันใหญ่ครับ มันยอดเพิ่น
ยอดเพิ่น
ใหญ่คักแล้ววะ นั่นแหละ งามเลย
ตั๊กแตนก็กัดกินไปนำนะคะ นี่ก็ได้
ตั๊กแตนมันก็บ่มีแนวกิน
ยอดงามแฮง เก็บมา ย่างนำทางมานะคะ เก็บมาเรื่อยๆ นี่สองยอด
โอ้ บ่เห็น
ต้นใหญ่อยู่นะคะต้นนี้ แต่ว่าสาวผู้ไทยเอาไม่ถึงนะคะ ผู้ไทยมาเอา
นี่ยอดมัน
งามแฮง
ใหญ่แล้ววะ ใส่ถุงนะครับ เพื่อมันจะได้บ่คายน้ำ
ไม่คายน้ำแล้วจะไม่เหี่ยวเนาะ
เดี๋ยวเล่นเทิงๆ ก่อน แล้วยอดมันก็อยากยาวไปแล้ว
ไม่ได้ผู้มา ฮ้อนกันละ
ฮ้อน ฮ้อนครับ ฝนก็บ่ตกดอก
ปลายเดือนเมษาแล้วค่ะ ยังไม่ทันได้ฝนเลยปีนี้
หน่อไม้ก็บ่โป่ง
เป็นประวัติศาสตร์นะคะ
ไฟหนองแหนงหน่อไม้ก็บ่มี แหนงหน่อไม้
เหี่ยวหมดจ้ะ เบิ่ง ยอดไผ่เนาะ ใบไผ่นี่เหี่ยวไปหมดเลย ลำพูนี่
จริงแต่ผักหวานนี่ละ มันก็
ผักหวานปรุงตลอดอะ ใส่ถุง
ไป ให้ต่อ
ฮอดต้นพะเลย
ต้น100 ปี
ต้น100 ปีนะคะ
ยอดใหญ่ขนาด
อันนี้คือลำต้นของต้นผักหวานนะคะ ไปเบิ่ง ไปเทียบเบิ่ง ต้นใหญ่แฮง ส่ำต้นส่ำคน
ต้นอยู่ส่ำนี้เลย ยอดเพิ่นกะ
ยอดใหญ่ เก็บอันไหนเบอร์เริ่มนะ
เบอร์เริ่มก็ได้เนาะ เอายาวๆ เลย
เบอร์เริ่มก็คือใบที่เพิ่น
ยังบ่ทันได้แก่
ยังบ่ทันได้แก่
ยังกินได้อยู่
ผัดใส่ไข่นี่แซ่บๆ นะคะนี่ พุ้นนะ
เทิงหลาย
เทิง ยอดหลายบ่
บ่ มดแดง
มดแดงหลาย มดแดงกะกัด ผักหวานกะยอดใหญ่ ฮักมดแดงใกล้ๆ เจ้านะเฮ้ย สองหัง
บ่ มาละ
ใส่ยอดเพิ่น
นี่โคกเดียว
ใบเพิ่นนะ แบบนี้นะแซ่บ
ยอดมันก็ใหญ่แล้ว
ไปหมกเนาะ ไปแกง ผัดเสิร์ฟวะ ผัดเสิร์ฟไข่เนาะ
นี่เลย มดแดง
มดแดงกัด กกนี้แตกสางหลางอยู่นะคะ
เกือบยาวบ่
จนยาว
มันยังได้อยู่
อ๋อ
เกือบ เกือบ ม่อนขายได้ก็เอาขายนั่นเด้อ
เบิ่งดอนนี้ กูด กูดจนไหม้เนาะ ฮ้อนแฮง
ฮ้อนบ่ติ ตอบได้เลยว่าไหม้ <laughs> เบิ่ง ไหม้เพิ่ง
ไหม้อีหลีเด้
พี่น้องเอ้ย ประเทศไทยเฮาบ่นะ
เกิดมาตั้งหลายปีก็เฮาก็เคยพ้อ สาวผู้ไทก็ได้
นี่ล่ะเนาะ
ปกติก็มีนาเมษาก็สิมีโห้ยๆ โปยๆ อยู่นะคะ
ภาษาผู้ไทยว่า ฮ้อนศีรษะพี่น้อง ไป ไปต่อ
เบิ่งต้นนี้นะคะ ตั้งแต่สาวผู้ไทมาตั้งแต่ 2-3 อาทิตย์ก่อน ไม่ได้เพิ่มมาเลย แต่ว่าเฮามากายมาก็เห็นคนอยู่ อยู่ก็คือแบบเพิ่นจะเฮินมา ก็เลยไม่ได้พากันเฮินมาเนาะ มาฮอดแบบมื้อนี้ก็คือเป็นจังซี่
เรียบร้อย
คุณเจ้าคือว่าพากันเอา พุ่นนะยอดพุ่นนะ จนยาวหมดเลย
ยาวเบิดเนาะ
ยาว
ยอดแต่ละเต็มกก
สะออนใบเริ่มเด้
เอาใบเริ่มไป
เอาใบเริ่ม ใบเริ่มคือว่าก็คือใบอันนี้นะคะ นี่ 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 สาวผู้ไทเลยเบิ่ง ก็คือใบประมาณนี้นะคะ ใบที่ต่อจากยอดอ่อนเพิ่นลงมา แบบนี้อะ ผัดแซ่บเป็นมันๆ เนาะ
หมกก็แซ่บ
มันๆ หอมๆ หวานๆ
แฮ่งใบใหญ่แฮ่งแซ่บ
แฮ่งใบใหญ่แฮ่งแซ่บ แฮ่งกรุบแฮ่งกรอบเนาะ เก็บเอาเฮ้ยเจ้า
เก็บเอาอยู่
เพิ่นบ่เก็บซอยเฮาบ่
บ่ละ เก็บผู้เดียวก็บ่พอมืออยู่
เก็บผู้เดียวก็บ่พอมือ
<laughs> ไป กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย ทุกคนทุกคน
ท้องว่างแล้วแม่นบ่
มีเวลากินข้าวแล้ว
ไข่คือหน่อยเป็นตาแพงแท้
ครับ กินข้าวแล้วกะย่างต่อพี่น้อง
เดินทางต่อ กกนี้นะคะ งามอยู่เนาะ แล้วโอ้ย แตะสั่งหลางอยู่บ้านนี่
ยอดน้อยอยู่ กกอื่นน่ะยอดแก่ไปแล้ว ยอดยาวไปแล้ว
แสดงว่าต้นนี้คนผ่านดุ
ผ่านดุ คนเก็บดุก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
แห้งเด็ด แห้งเด็ดติดอันตา แห้งโป่งหลายนะคะ
แม่น เพราะสิแตกขึ้นมาคือนี่
เพิ่นจะแตะออกมาเป็นปุ่มคือนี้นะคะ
แม่นครับ ถ้าเฮาเด็ดเป็น พี่ เฮาเด็ดแบบนี้นะ มันจะบ่ค่อยแตก หม่องปุ่มมันออกมา
ถ้าเฮาเด็ดอยู่พีนะคะ มันจะไม่ค่อยแตะ
มันสิแตกแต่นี่ละยา
ยอดเดียว
เออ ยอดเดียวออกมาอยู่ ถ้าเฮาเด็ดจำพีมันก็สิแตกออกมาเทื่อละหลาย
สี่ห้ายอด
แม่น เพราะเฮาเก็บมาหลายปีแล้ว เฮาลองหลายรูปแบบแล้ว <laughs> บ่แม่นหยังดอก เล็มออกไปนี่แหละ ตัวนี้มันงามอยู่
เข่งที่สองของเฮานะคะนี่ น่าจะต้นนี้แล้วก็ลงมือนะคะ เพราะว่าหมดต้นหาแล้วเนาะ
แม่น มันจังได๋บุ มันบ่เป็นกระดอก
มันมีค่อยงาม
มันก็ผ่านมาหลายกกแล้วพี่น้อง มันก็เป็นแน่บ่เป็นแน่แล้วนะ มันก็พอได้กินหั่นละ แต่มันก็บ่ได้หลายก็ได้
ไม่ได้ยินฮอดเสียงจักจั่นนะคะมื้อนี้ ลักลีหมดแล้วล่ะ <laughs> มันฮ้อนเนาะ
ไม่ได้ยินนี่หลายมันหลายอาทิตย์อยู่
ไม่ได้ยินมานี่หลายอาทิตย์เลย มียอดขึ้น
มันยาวเบิดคือกัน มันอยากสุด
สุดยอด
<laughs> สุดยอดมาก
มันก็มีโฟกัสหมดส้ม
เอาหมดส้มบ่จ้ะ
มดส้ม มดส้ม ถ้ายอดผักหวานก็หลายอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นฮางมดแดง ฮางมดส้ม ภาษาผู้ไทยว่า
คู่กัน
ของคู่กันแม่นบ่
มีแต่อยู่กกมันสิล่ะ
ของส้มกับของหวานเนาะ นี่ ผักหวานเฮานะคะ ลงมาแล้ว อากาศร้อนแฮง
มีแต่ใบเขียวเนาะ
ใบเริ่ม นี่ เฮาจะผัดมื้อนี้
ผัด หลายอยู่ หลายเติบ ผัดใส่กระทะเนาะ
ผัดใส่ไข่ จะเอาแบบนี้นะคะมื้อนี้
นั่ง
นั่งตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะ ได้ไหมคะ
ก็
นี่ล่ะเขาอยู่กัน นี่ โอ้ คือจ้าสวยแต่ <laughs> ลูกสาวหล่า พี่น้องเอ้ย
ดูสายกกไม่ค่อยเห็นนะคะ
ไม่ค่อยเห็น อยู่ในเฮือน ไม่ค่อยออกมาก็ได้เนาะ นี่
ลมคือใหญ่ขนาดนี้ หาดไปแล้ว
บ่ ลมมาบังแดดลูก เหี่ยวเบิดเนาะ
มันฮ้อนเนาะ มันก็เลยเหี่ยว ขนาดใส่ถุงมาเลยเนาะ
ขอจับ
เบิ่งตอนนี้
มันอยาก
กกใหญ่นะบ่
แม่น
แม่พูดอย่างนั้นได้ยังไง หนูพูดไม่เป็น
หนูก็หูด แม่ก็หูดแบบนี้แหละ
หนูอยากเด็ดอ่ะ
หนูเด็ดทีละใบค่ะ
ขอนั่งตรงนี้นะคะ
จ้ะ
เปิดให้หมดเลยเหรอ
เออ ยอดมันก็เด็ดเลยบัดนี้ เด็ดยอดมันเลย
ไม่เอา ไม่กล้า
กล้าเลยเนาะ นี่ไง เด็ดตรงมันอ่อนอยู่นี่ อ่อนนี่ต้องเด็ดนี่เลย นี่ อย่างนี้
เอา
โอ้
เอาวางไว้บนฟอเลย ตรงไหน
หลายเติบแล้ว พอแล้วมั้งนี่เนาะ นั่นก็จ่งไว้อันแกง
ไม่
จ่งไว้เอ็ดแนวกินแนวอื่นไป นี่ก็ส่งหลายเติบแล้วล่ะเนาะ
เอาไว้ไม่ใช่เหรอ
นี่ครับ วิธีการเก็บรักษา เฮาก็ใส่ถุงแล้วก็ไปเข้าตู้เย็นไว้ ก็ได้หลายมื้อครับ ได้เป็นอาทิตย์เนาะ
ได้เป็นอาทิตย์
แบบนี้นะ ได้ดอกกระเจียวมาสองดอก <laughs> พี่น้องเอ้ย แห้งแล้งคัก นี่เนาะ
เอาไปแล้ว
แล้วเอาไปแล้ว เอาไปเล่นซะ เอา ทำการผัดก่อน
กับขี้ดิน
ขยับมาพี้เป็นเพื่อของ
ตะกร้าเฮาเบิ่งพี่น้อง เห็นแล้วได้สามอัน
อันนี้ใบแรก มันใหญ่ จะได้ใบน้อยกว่าเก่า ก็ยังใหญ่อยู่ ว่าเอ็ดน้อยบัด น้อยโพดบัดนี้
ยังแต่หู ยังบ่ทันได้เฮ็ดหูอยู่
มื้อเดินเลยเอ็ดหูมัน
มื้อหน้าพุ้นละ มื้อนี้อันผัดอันนี้ก่อน <laughs> มื้อหน้าจั่งนี้ หอมมาเลย
เพื่อได้หมูก็เสิร์ฟหมูได้เด้อค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นก็ยอบเนาะ
คือหลายแต่ได้น้อยทีละอันนี้
ใส่น้ำตาลครับ
นิดหน่อยนะคะ อย่าเสิร์ฟหลาย
เพราะว่าผักหวานเพิ่นหวานอยู่แล้วเนาะ
แม่น
หยอบลงแล้ว หอมแต่หอมน้ำมันหอยครับ
พลาดเลยไข่กูเป็นตอนเป็นตอนอยู่บาดนี่
เป็นจังได
พอดีแล้ว ใบเริ่มยังกรุบกรุบกรอบขนาดเลย
มันๆหรอวะ
มัน นี่แล้วนะคะ เมนูนี้ เป็นเมนูที่แซ่บและก็เอ็ดง่าย
เนาะ
อีกเมนูนึง
ครับ แซ่บใส่บ่กี่อย่างเองใส่ สองสามอย่างพี่น้องเอ้ยมันก็คล้ายๆแบบว่า ผัดน้ำมันหอยเนาะ
แม่น
ประมาณนี้แต่มันใส่ไข่
ใส่ไข่
ครับแล้วแต่สิเอิ้นเนาะ พี่น้องเอ้ยผัดน้ำมันหอยใส่ไข่ประมาณนี้ แซ่บครับ นี่รับรองว่า
ติดใจแน่นอน
แม่น บ่แพ้แกงคือกันเนาะ อันนี้ก็แซ่บครับเอา มากินนำกันนะครับสุขุทุกคนเนาะ ครับนี่ละ เอามื้อหน้าจังพ้อกันใหม่ครับ
ไว้พ้อกันใหม่อีกคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปหยังเนาะ
ครับอากาศก็ยังแห้งแล้งคือเก่า
ค่ะยังไม่ทันได้ฝนคือเก่านะคะ
ร้อนคัก อุณหภูมิสูงจัด ช่วงนี้เนาะ เอา มื้อนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับ
จ้ะ
ครับมื้อหน้ายังพ้อกันใหม่ครับ
ค่ะ
ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ